ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์เผยผิวสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้าสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ ห้า หก สี่ หก เครื่องเสียงเชอร์แมนตัวจริงพลังหนักแน่น
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองครับกับรายการข่าวลูกทุ่งสดกันต่อนะครับทางสถานีข่าว
ค่ะ
Spring News ที่นี่ครับไปติดตามข่าวคราวของขุนพลเพลงใต้เอกชัยศรีวิชัยกันนะครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาประสบการณ์ในเรื่องราวของการแสดงนะครับมีโชคโชนมากมายทีเดียวนะครับแล้วทุกครั้งที่มีการพักวงของศรีวิชัยโชว์ประมาณสักเดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมนะครับเอกชัยจะใช้วิใช้เวลานะครับสำหรับการแสดงภาพยนตร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพยนตร์แนวตลกนะครับโดยเฉพาะหอแต๋วแตกที่เล่นมาเป็นเวลาถึงสี่ภาคติดต่อกันแล้ววันนี้ครับในปีนี้เอกชัยศรีวิชัยเองก็จะไม่รับงานหนังนะครับเนื่องจากว่าเตรียมตัวที่จะเป็นผู้กำกับแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับใหญ่ซะด้วยในเรื่องนี้ไปติดตามจากปากของเอกชัยครับ
ครับทางด้านผลงานตอนนี้ก็ฝากละครนะครับทางช่องห้าลิเกลิเกนะครับเนี่ยมีน้องเปาเป็นนางเอกนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์ที่ผมกำกับเองประมาณเดือนธันวาของปีนี้นะครับแล้วก็ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดพระเอกชายเลในภาคใต้นะครับเฉพาะแฟนๆที่อยู่ภาคใต้ได้ยินแต่ภาคกลางน่าจะไม่มีเหมือนเดิมครับผม
แต่สำหรับเพลงพิเศษนะครับพระเอกชายเลเพลงนี้นะครับติดตามฟังกันได้ที่คลื่น เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยประมาณสัปดาห์หน้านะครับก็จะได้ได้ฟังกันเพราะว่าเป็นเพลงพิเศษที่ถามทำมานะครับเพื่อที่จะให้แฟนๆได้ติดตามกันสำหรับเพลงเพราะๆหวานๆในสไตล์เพลงฟังของเอกชัยศรีวิชัยด้วยนั่นเองนะครับอ่ะใครที่เป็นแฟนพระเอกนะครับขุนพลเพลงใต้ก็ได้มาเปิดแย้มโปรเจกต์ใหม่ผ่านรายการข่าวลูกทุ่งที่นี่ที่แรกเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะจากเรื่องราวของขุนพลแดนปักใต้นะคะพี่เอกชัยศรีวิชัยไปต่อเนื่องกันที่เรื่องราวของเจ้าแม่เพลงหวานอีกหนึ่งคนนะคะคุณอัมพรแหวนเพชรค่ะซึ่งล่าสุดนะคะก็สวมบทการเป็นเจ๊ดันค่ะดันน้องๆในสังกัดการันตีมิวสิกไม่ว่าจะเป็นคุณทัศนพลนะคะคุณนนท์อินทนนท์แล้วก็น้องพลอยพัชราเข้าสู่วงการค่ะโดยการออกอัลบั้มดาวจรัสแสงชุดที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะอมรแหวนเพชรค่ะ วันนี้มาพร้อมกับน้องๆศิลปินในค่ายการันตีมิวสิกนะคะแล้วนี่ก็คือน้อง
ทัศนพล
ทัศนพลนะคะ แล้วนี่
น้องพลอยพัชราค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผมนนท์อินทนนท์ครับ
ค่ะแล้วทุกคนก็มีผลงานเป็นของตัวเองแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามน้องๆในค่ายของการันตีมิวสิกด้วยนะคะส่วนน้องทัศน์นะคะจะมีผลงานเพลงอะไรอ่ะเดี๋ยวบอกกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมสำหรับผมนะครับตอนนี้ก็มี เอ็ม วี ให้ชมแล้วนะครับชื่อเพลงรอน้องท่องเน็ตนะครับสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้ตอนนี้เลยครับไปดูใน YouTube ได้ครับพิมพ์ชื่อว่าทัศน์ธนพลนะครับหรือว่าชื่อเพลงรอน้องท่องเน็ตแค่นี้ก็ได้ชม เอ็ม วี สวยๆเพลงเพราะๆแล้วครับ
ส่วนน้องพลอย
เพลง
มีเพลงอะไรเอ่ย
หนูชอบลูกทุ่งกับทำอะไรก็ไม่เอาค่ะ
ผมนนท์ อินทนนท์นะครับ ตอนนี้ก็มี สอง ผลงานเพลงนะครับ ก็คือเพลงฮักก็บอกอย่าหลอกกัก แล้วก็เพลงฮักขนาดครับ อัลบั้มดาวจรัสแสงการันตีชุดที่หนึ่งครับ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมน้องๆทั้งสามคนด้วยนะคะฝากกันด้วยค่ะกับอัลบั้มดาวจรัสแสงนะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของอมพรด้วยนะคะสายเลือดลูกทุ่งค่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะการันตีมิวสิกค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือนี่คือส่วนหนึ่งนะคะของการันตีมิวสิกค่ะน้องพลอยพัชรานี่ต้องบอกว่าเป็นนักร้องเด็กที่เสียงดีมากๆแล้วก็เป็นน้องสาวของน้องพึ่งบึงสามพันด้วยคุณท็อป
ใช่นะครับเป็นเยาวชนตัวเล็กนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะพัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นมืออาชีพได้อย่างแน่นอนนะครับการทำงานเพลงนะครับนอกเหนือจากคนเบื้องหน้าแล้วนะครับคนเบื้องหลังก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เพลงแต่ละเพลงมีความไพเราะมากขึ้นครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับจะได้ไปพูดคุยกันกับคุณหมูกิตติศักดิ์สายน้ำทิพย์ในฐานะที่เป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานมือทองของวงการลูกทุ่งนะครับว่าพี่หมูเองนะครับมีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาเพลงเก่ามาทำใหม่
ค่ะ
arrange หลายครั้งจากนักร้องหลายๆคนจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรบ้างครับที่ทำให้การเรียบเรียงดนตรีในเพลงเพลงเดิมมีความแตกต่างกันไป
ก็ สำหรับเพลงเก่าหรือเพลงใหม่นะครับ ก็มีความแตกต่างอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดการที่เราเอาเพลงเก่ามานะฮะเราก็ต้องดูว่าจุดเด่นของเพลงเก่าเขามีเด่นจุดไหนนะฮะอาจจะเป็นเด่นจุด intro โซโล่หรือว่าเนื้อหาที่เขาทำไว้เพราะอยู่แล้ว ถ้าเกิดทำเพราะอยู่แล้วเราก็รักษาคงเดิมไว้เขาบ้างอย่าไปตัดตอนเขามากนะแต่สำหรับเพลงใหม่ก็เป็นการเปิดสไตล์ที่ว่า ฟรีสไตล์ที่เราต้องสร้างสรรค์ เพลงลูกทุ่งสมัยนี้อย่าให้มัน เชยเกินไปนะต้องเอาบวกกับความสมัยใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็สิ่งที่ความเป็นลูกทุ่งโดยสีสันของเพลงลูกทุ่งก็คือเครื่องดนตรีทุกชิ้นทุกอย่างต้องเป็นเครื่องสดนะฮะเครื่องดนตรีเป่าเป่าสดจะเป็นอ่าทรัมเป็ตอ่าทรอมโบนแซกโซโฟนไวโอลินต่างๆซอไทยอะไรต่างๆต้องใช้เครื่องสดความเป็นลูกทุ่งมันถึงจะได้บรรยากาศครับผม
นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งในความคิดความเห็นนะครับของคนลูกทุ่งตัวจริงอีกคนหนึ่งต้องขอขอบคุณด้วยเพราะปกติแล้วพี่หมูเนี่ยแทบจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใน่สื่อใดๆเลยทีเดียวนะครับนี่คือคนทำงานเบื้องหลังตัวจริงเสียงจริงของวงการเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ไม่ค่อยออกใช ค่ะเดี๋ยวเบรกหน้าคุณท็อปมีอะไรเด็ดๆคะ
มีแน่นอนครับเป็นเรื่องราวของตำนานคำสาปมัสสุรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าเป็นตำนานที่เป็น แค่เรื่องเล่าหรือว่าเป็นเรื่องจริง บางคนบอกว่าเป็นเรื่องจริงแล้วมีอาถรรพ์ด้วย
อืม
อาถรรพ์นี้จะเกิดขึ้นกับใครอย่างไรบ้าง วันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกันกับนักร้องคนหนึ่ง ซึ่งได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดเรื่องราวของบทเพลงคำสาปมดสุรี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ เธอจะเจออาถรรพ์อะไรที่เป็นลึกลับบ้าง
ค่ะ
สักครู่หนึ่งเรามาติดตามกับคุณดวงจันทร์สุวรรณี
ค่ะแต่เบรกนี้นะคะส่งท้ายกันที่เพลงเพราะของน้องภูผาวันเฉลิมชื่อเพลงว่าหนุ่มอุดรออนซอนสาวสกลค่ะ
พี่หนุ่มอุดรแสนอ่อนสอนสาวถิ่นสกล หวังใจได้ลานามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวา หนุ่มน้องประจักษ์ รักสาวน้องหานวานตาคืนเดือนเต็มดวงช่วงออกพรรษาร่วมแห่ปราสาทพึ่งกับนาง พี่กับจอมขวัญจังหวัดติดกันสั้นตัวน้องสาวอาเองเป็นหนุ่มนาข้าวน้องแก้มขาวเป็นสาวสวนยาง ชาวนาชาวไร่เราไม่น้อยหน้านาเพราะเอวบางเกษตรกรอย่างพี่หรือนางต่างใช้ไอโฟนเครื่องมือสื่อสาร น้องหานบ้านพี่มีทะเลบัวแดงน้องหานบ้านลาคำแพงวิวสวยอ่อนสอนมีดอนสวรรค์ งานทาสเชิงชุมพี่กับเนื้อนุ่มควงกันเที่ยวงานวันทาพระธาตุนมัสการอธิษฐานให้รักปักใจ โอ้สาวสกลอย่าลาย